เนี่ยค่ะ ตอนนี้น้อง บอมนะคะ ก็เริ่มมา ใครเนาะตามเรามา ก็เริ่มมา ปรับปรุงสวนนะคะ ให้ มีความ สดชื่นนะคะ ให้มีความสดใส เริ่ม ปรับปรุงดูแล รดน้ำ เพราะเห็นว่าหลังปีใหม่น้องเขาจะมา ดูแลอย่างเป็นจริงเป็นจังเพิ่มมากขึ้น เนี่ยค่ะ เวลาเราไปไหน เด็กๆน้อยๆเนี่ยน้องๆน้อยๆเนี่ยนะคะ เนี่ยน้องๆเหล่านี้เขาก็จะตามเรามานะคะ เราก็จะทำนู่นทำนี่ ซนกันนะคะ ไก่แก้ว นู่นค่ะน้องเขาก็เอาน้ำไว้ในกระบะ มีชายชน นะคะก็ มากันหมดเลย ไปกลับบ้าน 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 เอ้ยกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน ประมาณนี้ละค่ะ มากลับบ้าน กำลังมาปรับปรุงนะคะ อาจจะดูร้างๆไปนิดนึงแต่เดี๋ยวสักพักก็จะดีขึ้นค่ะ